ทางลัดจัดของ OCP มีงบน้อย เวลาน้อยทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง stopgame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีแฟนๆ Ragnarok นะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจคุณเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับคลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE OA เท่านั้น เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นขยันซอยอีกแล้วนะสำหรับวางแผนรับ OCP ในกิจกรรมรอบนี้ต้องบอกว่าเราจะต้องเอา OCP ให้ได้อย่างน้อย 1 ชิ้น ก็จะมีประดับ 1 ชิ้น มี OCP ที่หมวก 1 ชิ้น มี costume อีกอย่างละ 1 ชิ้น กระเป๋า แล้วก็ในส่วนของ costume หมวก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรับได้อย่างละ 1 ชิ้นต่อตัวละครเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขเต็มไปหมดเลย ก่อนที่เราจะไปพูดกันเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้จะต้องทำคลิปนี้ก่อน คลิปนี้นี่คือคลิปเกี่ยวกับ quest หลัก ถ้าเกิดไม่ได้ทำ quest หลักมาก่อน ยังไงเราก็ไม่มีกิจกรรมในคลิปนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปทำก่อนนะครับ ตอนนี้จะเป็นวิธีการที่หลายๆคนน่ะน้อยใจว่าเอ้ยทำไมมันลงลำบากจังตีมอนก็ไม่โดนมอนก็น้อยใช่ไหมครับ วิธีการเนี่ยเอาแบบเร็วสุดก่อนนะ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก่อนจะไปถึงทางลัดนะ เร็วสุดคือเพื่อนๆสามารถที่จะไปบินเขาเรียกไปบินนะครับ ก็คือไปจ้างผู้เล่นท่านอื่นที่เขามีความสามารถหรือมีของ เขาก็จะพาบินเป็นปาร์ตี้ แล้วเขาก็จะมีการ teleport ให้เรา ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรมากเลย เขาจะ teleport ไปตี monster ให้เรา เราก็ได้จำนวนจำนั้น ซึ่งถ้าถามว่าเป็นสายการบินไหนเพื่อนๆไปเลือกเองได้ครับหน้าดันเลย ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะแต่ผมไม่เคยไปบินสักที่เลยนะครับ บอกก่อนผมไม่เคยไปบินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ไม่ได้ ปกติเวลาผมไปบินสายการบินไหน ผมเคยไปผมก็จะโปรโมทให้เขาเลยฟรีด้วยนะครับ ดีไม่ดีก็พูดไปตามจริงเลย ซึ่งก็ไม่ได้มาจะเป็นสปอนเซอร์อะไรผมนะครับ ผมพูดไปตามความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนพูดอาจตายได้ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูกันกดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กำลังใจ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปแล้ว18 นาที ขออภัยครับต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนเนาะเราไปดูทางลัดฉบับช่องเราก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมนะ เพื่อนๆอ่ะพอผม stream เนี่ยเราพูดคุยออกนอกเรื่องเต็มไปหมดเลย 4-5 ชั่วโมงอ่ะมันก็ต้องออกนอกเรื่องใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็รวบรวมข้อมูลเพื่อนจับใจความได้แล้วเอามาสรุปอีกครั้งหนึ่งและได้เป็นบทสรุปนี้ที่คิดว่าน่าจะพอเอื้อมถึงกันทุกคนและก็ ใช้เวลาน้อยด้วยนะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 15 วันเรามาเข้าใจกันก่อนนะครับ เจ้าตัว OCP เนี่ย เวลาเราจะอยากได้ OCP สักชิ้นหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ผมอยากได้ OCP ที่เป็นในส่วนของประดับก็แล้วกันเนาะ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องไปหาหินสีมาทั้งหมด 3 สีครับ ก็คือสีเขียว สีม่วงและสีแดงอย่างละ 20 และก็ Echo Stone อีก 50 อันนี้คือชุดหนึ่ง เราจะแลก OCP ได้ 1 ชิ้น ทีนี้เรามาดูครับว่าแล้วเราจะหายังไงเราถึงจะได้ตามชุดที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้อย่างละ 20 เวลาเราไปลงดันในทุกๆวันเขาจะให้สิทธิ์เราลงไปเก็บหินสีได้ สีละ 2 ก้อน เพราะว่ามันมี 3 ดัน แต่ละดันก็จะแบ่งออกเป็น 3 สี ก็ได้วันละ 2 ก้อนเท่านั้น แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราจะเก็บให้ครบ 20 ก้อน ตามที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ เพื่อนๆจะต้องลงอย่างน้อย 10 วัน ถูกปะเพราะว่ามันวันละ 2 ก้อน จะไปเล่นเองหรือจะไปบิน หรือจะไปปาร์ตี้ที่เขารับจ้าง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แต่ก็ต้องใช้งบบ้างถูกไหมครับ แต่ผมคิดว่าเหมาะสมนะกับการจ่าย ผมตั้งใจจะรีบทำก็ควรจะทำแบบนั้น หรือใครจะเอา OCP อย่างละ1ชิ้น แล้วก็ costume อีกอย่างละ1ชิ้นเนี่ยมันต้อง 4 ชิ้นนะครับ ยังไงก็ต้องบินครับ ไม่งั้นไม่ทัน แต่สำหรับคลิปนี้เราจะมาทางลัดสำหรับผู้เล่นที่มีเวลาน้อยงบน้อย OCP 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นเท่านั้นเนี่ย ผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบช่วยเพื่อนๆได้ โอเค ก่อนที่เราจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูจริง ๆ เลยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในห้องกิจกรรมถูกไหมทุกคนต้องไปดูคลิปย้อนหลังก่อนนะ อันนี้ห้องกิจกรรม เราเข้ามาตรงใจกลางห้องกิจกรรมนะครับ จะมีหินโลกตัวนี้ พูดตรงนี้ไปก่อนเลยก็คือว่าหินโลกตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะให้เราคลิกที่หินโลกนะครับ กด next เลื่อนลงไปล่าสุดคำว่ารับ Echo Stone ให้เรากดโอเคและกดโค้ดเห็นไหมครับข้างบนมันจะขึ้นมาว่าได้รับ 4 ชิ้น ทุกตัวละครต่อวันสูงสุดที่ 22 ตัวละครก็จะได้ 88 อันนี้คือ step แรกที่ต้องทำนะครับ มา step ต่อไปเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเดินมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วคุยกับประตูนี้คลิกคุยกด next มันจะมีทั้งหมด 3 ศาลเจ้าที่ผมบอกไปไงมี 3 ดัน ดันละ 2 อัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามคลิปนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นครับให้ไปที่ Forest ก่อนครับไล่ไปทีละ step ครับกดโอเค นี่คือการ warp มาหินสีเขียว ให้เพื่อนเข้ามาตรงนี้ครับจะมี NPC อยู่นะผมซูมให้ดู ตอนนี้มี NPC อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาผม ด้านขวาจะเป็นศาลเจ้าเพื่อทำ quest เอาหินสี ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการส่ง quest ประจำวัน เจ้าตัว quest ประจำวันด้านซ้ายเนี่ยคือเพื่อนๆเอาของมาแลกจะไปฟาร์มเองก็ได้ หรือจะซื้อเพื่อนๆท่านอื่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นวิธีที่ใช้งบน้อยแต่ละวันด้วยนะ ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าแบบ Forest เนี่ยเราจะใช้ตามตารางนี้ เพื่อนๆดูตารางนี้เลยก็ได้ครับ เป็นตารางหลักนะฮะเขาใช้ Red Muffler ผมลองซื้อจากเพื่อนๆท่านอื่นก็ได้นี่ มาผมก็ซื้อจากเพื่อนๆมาเนาะ เสร็จแล้วผมก็คลิกคุยตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายผมนะ คลิกคุยปุ๊บ กด next ไปครับ ผมก็เลือกค่าพร้อมช่วยเหลือข้อที่ 2 นะ กดโอเคไปครับปุ๊บ แล้วก็กดรับภารกิจโอเคไป กดโค้ดไป ผมหาของมาครบแล้วใช่ไหม ผมก็คลิกคุยอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้ next ไปเลือกค่าพร้อมช่วยแล้วเราเป็นส่งภารกิจข้อที่ 2 กดโอเคไปครับปุ๊บ ผมจะได้รับ Echo มา 4 ชิ้น เท่ากับว่าแต่ละที่เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ได้หมดโอเคไหมครับวิธีการวาร์ปไปศาลเจ้าอื่นนะครับให้เราเนี่ยคลิกคุยกับตัวเดิมเมื่อกี้ด้านซ้ายนะ NPC เสร็จแล้วกด next ข้อแรกครับหาเบาะแสไปที่อื่นกดโอเคไปครับกด next ไปเราจะสามารถวาร์ปไป dungeon ที่2ที่3ได้ ตามหินสีเห็นไหมครับนี่คือวิธีการเดินทางต่อไปนะกด cancel ไปครับ แสดงว่าผมสรุปให้นะจำได้ไหมครับในห้องเรารับ88ชิ้นฟรีห้องกิจกรรมตรงนี้ได้4ชิ้น แต่มันมี3ที่ก็เป็น12 12บวกกับ88เป็น100ใช่ไหมครับแสดงว่าเราสามารถรับหิน Echo Stone ได้100ชิ้นต่อวัน ตรงนี้ทดไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปยังหินสีก่อน มาในดันแรกนะครับก็คือดันเจ้าตัวนี้ ผมจะคลิกคุยนะครับ คลิกคุยเสร็จ ถ้าเกิดมันขึ้นโค้ดก็กดโค้ดไปเพราะว่าเราน่าจะ reset ของเมื่อวานให้คลิกคุยนะครับเลือกข้อที่2นะข้อที่2กดโอเค enter รัวๆครับคลิกครั้งหนึ่งครับกด next ไปเลือกข้อที่3ครับแล้ว enter รัวๆครับ รับ quest แบบนี้ไปเลยครับแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำทั้ง2 quest ย้ำนะครับเราจะทำแค่ quest เดียวทุกที่ ให้เพื่อนๆคลิกคุยเข้าไปครับกด next ข้อแรกครับ enter รัวๆครับอย่าลืมรับ quest ก่อน พอเข้ามาแล้วให้เราเดินไปข้างบนเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินเร็วก่อนนะเอาของเดินเร็ว <laughs> เดินตรงขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ครับนี่เราจะเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยเขากำลังยืนคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ ให้เราไปยืนเกาะกลุ่มเข้าไปข้างในแล้วคุยตัวนี้เห็นที่ผมขยับเมาส์อยู่จะมีเจ้าตัว OT อยู่ตัวนี้ให้คลิกคุยแล้วก็กดโค้ดปุ๊บ มันก็จะมีหลอดไล่ข้างบนของเรามาอันนี้คือการทำ quest เขาเรียกว่ารดน้ำต้นไม้ โอเคไหมครับดังนั้นเราก็ทำแบบนี้จนครบ6ครั้งในระหว่างเนี้ยผู้เล่นจะมีอะไรก็ตามก็คุยได้ครับไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ต้องมีเลเวล70ขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำ quest หลักด้วยนะถึงจะทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราจะแลก OCP เราจะต้องมีเลเวล90นะครับ เช่นเคยต้องไปดูคลิปหลักก่อนเนาะจะได้เข้าใจนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปเลยนะให้คุยครบ6ครั้งซึ่งไม่ได้ยากถ้าใครมีนินจาก็กด skill หลบหลีกถ้าใครมีมือปืนก็จะกด skill นี้ได้ครับ Platinum Altar ก็ได้ครับนี่ไหมฮะแต่จริงๆไม่ต้องกดก็ได้ก็คือแบบมีเพื่อนๆเข้ามายืนเยอะอยู่แล้วทั้งวันทั้งคืนนะครับเราก็แค่เข้ามายืนกลุ่มกับเดียวเขาอะ ก็เรียกตายก็ตายหมู่อะ <laughs> monster ก็ต้องตีคนอื่นบ้างแหละไม่ใช่ตีเราคนเดียวนะเห็นไหมครับนี่ผมก็รอดแล้วฟึบนะนี่ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับเอาแบบอาจจะละเอียดหน่อยเนาะมาเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวอธิบายต่อแล้วกันมาตอนนี้ผมคุยเสร็จหมดแล้วนะครับทีนี้ผมจะ เดินออกไปที่เดิมหรือเพื่อนๆจะวาร์ปแล้วก็เข้าประตูเมื่อกี้ก็ได้ แต่ผมก็เดินไปเลยใกล้ๆตรงนี้คลิกคุยกด enter รัวๆครับเขาจะวาร์ปเราออกไปหน้าดันเหมือนเดิมนะผมก็เดินกลับเข้ามาตรงนี้ เห็นไหมว่าเราก็กลับมาคุยกับ NPC ที่อยู่ด้านขวาเขาเรียกว่าศาลเจ้าเนาะกด next ไปครับ เราเลือกข้อที่3เพราะข้อที่2เราไม่ได้ตี monster ข้อที่3ก็คือรอยวิญญาณแห่งผืนป่ากดโอเคไปครับเห็นไหมครับข้างบนขึ้นมาแล้วผมได้1ก้อน quest ที่2ต้องทำไหมไม่ต้องทำ ถ้าคนที่จะทำให้เดินลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ เลี้ยวไปจ้างบินตรงนี้เห็นไหมมีเพื่อนๆเขาจ้างเต็มไปหมดเลยนะครับพยายามหาตี้ที่คิดว่าเร็วที่สุดนะลองไปดูสักตี้หนึ่งหรือจะได้เป็นตี้ประจำหรือจะหาคนที่เขาบินแบบวิงตี้ได้เนาะก็ลองดูเราจะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ มาทีนี้ จากที่ผมรับเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกที่ก็ทำแบบเดียวกันแต่ไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำยังไงให้เพื่อนๆคลิกกับตัว NPC ด้านซ้ายนะแล้วก็เลือกข้อแรกครับหาเบาะแสที่อื่นกดโอเคไปกด next เลือกข้อแรกไปเลยครับ Shadow กดโอเคไปครับแล้วกด close ไปเขาจะวิ่งเรามาที่ map นี้นะครับ เพื่อนๆเดินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเห็นไหมผมก็มี NPC ตรงนี้นะครับจะมีซ้ายกับขวาเหมือนเดิมเลย ด้านซ้ายเนี่ยพอเราคุยปุ๊บ ผมคุยไปให้ดูเลยนะด้านซ้ายคุยปุ๊บ กดข้อที่2 enter รัวๆครับ เป็นการรับ quest เสร็จแล้วให้เราหาโซ่ครับตัวนี้ให้หาโซ่สมมติผมซื้อจากเพื่อนๆเลยแล้วกันใช้อย่างละ44ชิ้นนะอย่างละ44ชิ้นปุ๊บโอเคไปผมก็คลิกคุยใหม่นะฮะเมื่อกี้เรารับ quest คราวนี้เราเลือกข้อ2และเลือกข้อที่2อีกทีหนึ่งก็คือส่งภารกิจนะครับนี่ผมได้ Echo มาแล้วใช่ไหมข้างบนเสร็จแล้วให้เราคุยด้านขวาครับตัว NPC ด้านขวานะกดโค้ดไปครับคลิกคุยใหม่กด next ไปเลือกข้อที่2กด enter รัวๆคลิกคุยอีกรอบหนึ่งเลือกข้อที่3กด enter รัวๆครับ ทีนี้ ในดันเนี้ยนะครับให้เราคลิกคุยกด enter รัวเข้าไปครับ อันนี้อาจจะลำบากที่สุดในดันนี้ก็คือเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องตีเองนะครับแต่เราให้เราวิ่งพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดวิ่งนะถ้าใครจะตีเองได้ก็ตีครับอันนี้มันอยู่ที่เพื่อนๆเลยแต่ถ้าเป็นมือปืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาตีได้ยิงคิยิงอะไรไปเนาะถ้าเกิดเราตีเองเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มัน drop ด้วยแล้วก็เด้งเข้าตัวด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆลองดูนะทีนี้ผมจะบอกวิธีหนึ่งครับก็คือว่าถ้าใครยิงไม่ได้นะครับให้เราวิ่งวิธีการวิ่งก็คือวิ่งอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก็บกันเห็นไหมเราก็แค่เดินมาเก็บเห็นไหมครับเนี่ยผมเดินเก็บแล้วอ่ะรอหน่อยครับรอหน่อยครับเดินเก็บของเห็นไหมครับผมได้มาแล้วนะ 2-3 อันแล้วตอนนี้เห็นไหมผมได้มา3อันแล้วก็คือเดินไปเดินมานั่นแหละก็ให้เรากด teleport วิ่งครับ นี่เห็นไหมเขาไม่เก็บเห็นไหมครับนี่เราก็เก็บเห็นไหมครับหรือใครจะยิงไหวก็ยิงตัวไหนเรายิงไหวก็ยิงไปเลย อย่างผมอาจจะจริงผมก็ยิงไหวนะเขามักจะไม่ค่อยเก็บทั้งหมดนะเขาไม่เก็บเพราะมันเขามีปาร์ตี้วิงไงครับปาร์ตี้วิงเขาจะไม่เก็บแต่ถ้าใครยิงไหวตัวเราต้องดูนะครับบางทีเราก็ยิงไหวบางตัวเนาะก็ยิงไปครับเห็นไหมเขาไม่เก็บเห็นไหมบางคนไม่เก็บเนี่ยเห็นไหมเขาไม่เก็บ เราก็แค่มารอนะครับเนี่ยผมก็มารอที่จะเก็บ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้นะฮะต้องยอมแบบนี้ครับแต่ถามว่าใช้เวลาผมว่าไม่เยอะนะ30ชิ้น30ชิ้นก็โอเคอยู่ตกเยอะอยู่ตอนข้ามนี้ยิ่งตกเยอะ เห็นไหมผมก็มารอเก็บนะได้แล้วได้อันนี้น่าจะได้แล้ว เห็นไหมครับได้แล้ว แต่ตัวนี้ผมยิงได้เนาะอันนี้คือวิธีการนะเห็นไหมนู่นน่ะเต็มเลยเต็มเลยเห็นไหมฮะ เต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาไม่เก็บกันเลยฮะ เรายิงสักตัวหนึ่งก็ได้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องยิงสักตัวหนึ่งเพื่อผ่าน quest ในการส่งของไหมแต่เห็นเพื่อนบอกว่าไม่ต้องนะ วิเก็บไม่ทันเมื่อกี้ เห็นไหมเห็นไหมมันจะเพียบเลยนั่นน่ะเขาก็ไม่เก็บนั่นน่ะเห็นไหมนี่เขาไม่เก็บเห็นไหมฮะ เนี่ยไม่ค่อยมีคนเก็บเลยครับเพราะว่ามันเข้าตัวอยู่แล้วบางทีเขารีบยิงเขารีบวิ่งหา monster เลยเพราะว่าจำนวนที่จะต้องจบ monster อ่ะมัน90ตัวรวมแล้ว ยังไงของที่เขา drop เข้าตัวมันก็ครบอยู่แล้ว นั่นเท่ากับว่าเป็นทางออกเอ้ยโดนอะไรวะ <laughs> เป็นทางเลือกสำหรับผู้เล่นที่ประหยัดงบครับก็แค่เดินมาเก็บของแค่นั้นเองเนาะโอเคไหมเดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบแล้วเดี๋ยวผมไปส่งให้ดูนะ นี่ผมได้ไอ้เก็บอีกอันนึงก็30แล้วนะนี่เห็นไหมผมเก็บปุ๊บ30แล้วตอนนี้นะครับได้30ชิ้นแล้วทีนี้เราก็เดินกลับไปเลยก็ได้ครับหรือถ้าใครแบบเดินมาไกลแล้วก็กลับไปที่เก็บตัวนี้ double click นะครับเพื่อที่จะ warp กลับไปห้องกิจกรรม จากห้องกิจกรรมเนี่ยก็ให้เราเดินตรงมาตรงนี้ เหมือนเดิมนะฮะให้เราออกประตูนะอันนี้ก็เป็นทางลัดอีกแบบหนึ่งเนาะเดินมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ออกประตูนะคลิกที่ประตูนะผมจะไปที่ Shadow ถูกไหมครับก็เลือกข้อที่2กด Enter ไปครับ รัวๆไปเลยเหมือนเดิมครับเรากลับเข้ามาตรงจุดเดิมเห็นไหมครับผมซูมให้ดูเมื่อกี้เรารับของจนครบแล้วคลิกคุยครับคราวนี้เลือกข้อที่2นะครับแล้วกด Enter ครับเห็นไหมครับเราจะได้หินสีม่วงมาแล้ว แต่วิธีนี้ใช้เวลาหน่อยแต่ไม่เยอะไม่เยอะผมก็ไปเก็บมาก็ไม่เยอะเมื่อกี้ผมเก็บประมาณสัก10กว่าแล้วก็ยิงอีกสัก10กว่าพอเราเสร็จแล้วปุ๊บให้เราคุยกับ NPC ด้านซ้ายนะคลิกคุยปุ๊บกด next แล้วก็เลือกไปข้อแรกครับหาเบาะแสอื่นฮะให้เลือก Inferno นะครับอันล่างกดโอเคไปครับอันนี้เราจะถูกว่ามายังเขาเรียกว่าดันแมกมา3นะเหมือนเดิมครับเรามี NPC 2ฝั่งเหมือนเดิมผมจะคุยกับด้านซ้ายก่อนเพื่อที่จะส่งของเขาจะใช้ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมซื้อเพื่อนๆให้ดูเลยนะจริงๆผมก็มีนะ <laughs> ก็ใช้44เหมือนเดิมครับปุ๊บ นี่ 26,000 อันนี้ก็ไม่แพงนะอย่าลืมไปรับในจดหมายด้วยนะครับคลิก drop down list รับจดหมายกดรับทั้งหมดก็ได้ครับปุ๊บ ได้มาแล้วเนาะทีนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะคุยกับ NPC เมื่อกี้ ตัวนี้นะครับคุยปุ๊บกดค่าพร้อมช่วยเหลือแล้วก็รับภารกิจ คลิกคุยใหม่ครับพร้อมช่วยเหลือเลือกข้อที่2ครับส่งภารกิจนะผมได้ข้างบนแล้วจำที่ผมบอกได้ไหมได้12ชิ้นนั่นแหละเสร็จแล้วด้านขวานะครับผมคุยปุ๊บ เราลบ quest อันเดิมแล้วเนาะกดโค้ดไปคลิกคุยใหม่ครับกด next เลือกข้อ2กด enter รัวคลิกคุยครับกด next เลือกข้อที่3 enter รัวครับคลิกคุยอีกครั้งหนึ่งแล้วกด enter รัวครับก็คือเข้าดัน อันเนี้ยดันเนี้ยง่ายจริงๆก็ถือว่าง่ายสุดครับเพื่อนๆไปยืนตรงเนี้ย ยืนตรงไหนก็ได้ครับลองดูนะสมมติผมแอบยืนตรงนี้แล้วกันเห็นตรงนี้ไหมที่ผมขยับเมาส์อยู่นะครับตรงกลางที่เป็นจุดแดงๆเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกคุยครับกดโค้ดคลิกคุยแล้วกดโค้ดมีการโหลดขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมฮะเหมือนเราคุยตอนศาลเจ้าแรกเลยก็คือ6ครั้งนี่เราก็คุยไปเรื่อยๆนะกดโค้ดไปตรงนี้มันแล้วแต่จังหวะเลยเพราะว่า monster มันเยอะเห็นไหม monster จะออกมาเรื่อยๆครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับเนี่ยถ้ายืนตามที่ผมยืนนะตำแหน่งดีๆเนี่ย มันจะเจอแค่แถวๆนี้ monster นะเห็นไหมผมคุยปุ๊บ มันจะเจอ monster แค่ข้างล่าง ถูกไหม ส่วนถ้าเกิดยืนเข้ามาแล้วยืนเลยมันจะเจอซ้ายขวาแล้วก็บนด้วยนะครับมันจะดูเยอะไปหน่อย ก็คุยให้ครบ6ครั้งเนาะก็คือพูดง่ายๆครับไม่ต้องนับไม่ต้องนับคุยจนกว่ามันจะคุยไม่ได้อีกโอเคไหมงั้นเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนคุยเสร็จนะโอเคเนี่ยเห็นไหมผมกดคุยอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้แล้วนะครับให้ขยับตัวเองด้วยนะบางทีมันจะค้างอยู่เวลาโดน monster ตี มันจะคุยไม่ได้นะครับอันนี้ผมขยับตัวแล้วคุยใหม่เห็นไหมได้แล้ว ทีนี้ เสร็จแล้วให้ผมกดคุยกับ NPC ตัวนี้ครับแล้ว enter รัวๆครับจะ warp ออกไปข้างนอกก็คือไปส่ง quest จบ เสร็จแล้วกลับมาที่ตัว NPC ตรงนี้ เห็นไหมครับตัวด้านขวาผมคลิกคุยปุ๊บกด next ไปเลือกข้อที่3รักษารอยแยกแห่งไฟนะครับโอเคไปครับ นั่นขึ้นข้างบนแล้วว่า Flame Stone สีแดงผมได้มาแล้วมาเดี๋ยวผมจะสรุปอันนี้คือเราทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะผมจะสรุปให้ว่า เราทำอะไรบ้างได้อะไรบ้างผมจะขึ้นรูปแบบนี้แล้วกันเราจะมีหินทั้งหมด3สีถูกไหมครับ จำได้ไหมตอนแรกที่ผมว่าเงื่อนไขก็คือถ้าเราจะแลก OCP 1 ชิ้นเราจะต้องมีหินสีอย่างละ20เขียวม่วงแดง ถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำตามที่ผมทำเลยนะครับข้อ1ก็คือเราไปลงทุกดันดันละ1ถ้าเราทำ20วัน เราก็ได้ OCP 1 ชิ้นแล้ว อย่าลืมไปหาหิน stone ครับซึ่งเขาก็แจกอยู่แล้วไงหิน stone อ่ะให้อีก50ชิ้น แต่ทางลัดที่ผมกำลังแนะนำในคลิปนี้ จะได้เร็วกว่านั้นนะครับประมาณ15วัน ถามว่าทำยังไงใช่ไหมเพื่อนจำได้ไหมว่าเราเมื่อกี้เราทำอะไรไปบ้างแล้ว มาเรานับกันที่15วันถ้า15วันหินสีเขียวได้15หินสีม่วงได้15และหินสีแดงได้15อ้าวคุณเอ็มแล้วมันไม่เห็นถึง20เลย15วันที่เราทำเมื่อกี้ไงจำได้ไหมครับผมบอกว่า ตัวข้างๆ NPC ศาลเจ้าเนี่ย ทำได้วันละครั้งก็คือ12ชิ้นส่งของ ถูกไหมรวมกับใน dungeon ที่22ตัวเนี่ย88ชิ้นต่อวันรวมกัน88บวก12ได้เป็น100ชิ้น100ชิ้นถ้าเกิดทำ15วันเหมือนกัน เราจะได้อะไรครับ เราจะได้ หินสี15ก้อน วิธีการได้หินสี15ก้อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน มันมีเงื่อนไขหนึ่งเขาเรียกว่าเอาหิน stone เนี่ย100ก้อน สามารถไปเลือกแลกหินสีได้1ก้อนครับ ผมทำทุกวันอ่ะได้วันละก้อนใช่ไหมเพราะว่าไอโคเราได้รวม100ก้อนเนี่ย ผมก็ทำไป15วันผมก็ได้15ก้อน ถูกป่ะอันนี้ผมคำนวณผิดป่ะวะ <laughs> น่าจะถูกอยู่นะก็วันละก้อนอ่ะวันละ100ก็วันละก้อน เพราะฉะนั้น15วันผมก็ได้ Echo Stone มา 1,500 ก้อน แน่นอนครับถ้าผมเอา 1,500 ก้อนไปแลก อย่างละ1ผมไปแลกหินสีก็ได้ทั้งหมด15ก้อน15ก้อนผมขอแบ่งเป็น3ส่วน เท่าๆกันก็คือ5ก้อน5ก้อนและ5ก้อนตามสี ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเอา5ก้อนไปรวมกับ15วันที่เราได้หินสีมา ก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับ20เห็นไหมเท่ากับว่าที่ผมทำ step นี้เพื่อนๆจะใช้เวลา15วันเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ OCP 1 ชิ้นแล้ว ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมาดูคลิปนี้ตอนไหน แต่อย่างน้อย1ชิ้นเนี่ยก็จะได้ก่อน15วันหลังที่จะหมดกิจกรรมก็คือวันที่7มกราคม ปี69ตอน5:59 แต่ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้เร็วโอเคเพื่อนๆได้2ชิ้นไม่ยากแล้วเพราะใช้เวลา1เดือนถ้านับจากวันที่ผมทำคลิปก็น่าจะทันอยู่แล้ว1เดือนได้2ชิ้นและหลายคนก็ใช้แค่2ชิ้น แต่แน่นอนครับอย่างพาดินเนี่ยก็ต้องทำ4ชิ้นนะดังนั้นยังไงก็ต้องไปลงดันเองหรือไปบินครับไม่งั้นไม่ทัน อันนี้เป็นทางลัดสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ OCP สักชิ้น2ชิ้นเท่านั้นนะก็ทำแบบนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะลงจบคลิปนี้ ผมแถมอีกอันนึงให้ครับเพราะว่ามันเป็นการที่จะเร็วกว่านั้นอีกอาจจะ 1-2 วันถามว่าทำยังไงณตอนนี้นะครับถ้าใครฟังคลิปนี้นะ จะมีของแจกเป็นโค้ดก็คือโค้ดนี้ ได้300ชิ้นและผมคิดว่าอนาคตเขาจะแจกอีก แต่โค้ดนี้จะหมดวันที่19พฤศจิกายนปี68ตอน 5:59 นะครับถ้าเกิดใครเลยเวลานี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอโค้ดต่อไปเขาน่าจะมีแจกเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยที่ผมตั้งไว้15วันอาจจะเร็วกว่านั้นตามที่เพื่อนๆไปรับของแจกมา เป็นหิน Echo Stone อะไรก็ว่าไป โอเคไหมครับเขาต้องมีแจกเรื่อยๆแหละเชื่อผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะที่กำลังน้อยใจว่าเอ๊ะมันทำลำบากลงดันก็ตีมอนไม่ได้ก็ไม่ต้องตีครับก็ไม่ต้องไปตีมอนไม่ต้องไปลุยมอนไม่ต้องไปเก็บมอนเก็บมอนคนเดียวเองเนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะบางที 1-2 ชั่วโมง ถูกไหมถ้าคนไม่มีของต่อให้มีของยังต้องวิ่งตาเหลือกเลยนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะลุยเร็วๆได้ของเร็วๆก็ต้องไปกับปาร์ตี้ที่เขาบินครับเร็วจริงๆครับต้องยอมรับนะ โอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมกันคนละ1คอมเมนต์นะครับว่าเราทำได้ของอะไรกันบ้างแล้วผมอยากรู้จริงๆว่าเพื่อนๆจบกิจกรรมนี้แล้วหรือยังนะครับหรือใครยังไม่มีไอเดียได้ไอเดียนี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็ข้ามไปเลยได้นะครับเพราะว่ามันมีวิธีอื่นเยอะแยะวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่เป็นวิธีที่ผมตั้งใจแบ่งปันให้ดีที่สุดตามจากข้อมูลตัวผมและเพื่อนๆที่มาแบ่งปันกันและสรุปได้มาเป็นคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ